ขออนุญาตนำเสนอเคสกล้ามเนื้ออ่อนแรงเคสนี้เพื่อเป็นวิทยาทานกับกลุ่มคนที่มีปัญหาสุขภาพดังน้องท่านนี้ครับ จากการวินิจฉัยของหมอนะครับบอกว่าโรคกิลเลนบาเรนซินโดรมนี้นะครับไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ ได้เพียงแต่ว่าจัดยาวิตามินให้กินเพื่อที่จะบำรุงระบบประสาทและให้ระบบประสาทตอบสนองถึงกัน หรือไม่ก็เด็กอาจจะเดินไม่ได้อีกต่อไป หลังจากนี้ผมจะพาพวกเรามาดูวิดีโอที่ผมได้ถ่ายทำ
ไอ้หมูเขียนอะไรหรอไอ้จากข้างแครอทนะฮะอีจ้ะฮะโอเคโอ้หมูผลได้จะเนื้อที่หมูจะไล่น่อยเหรอนั่นเราจึงการไล่เหรอไอ้นอหมอฮะไอ้นอไอ้ไอ้พ่ออยู่ชั่วไอ้นอขอตามเขาไอ้เก่งๆอ๋อไอ้หมูตัวเก่งไอ้น่ะโอเคไหมโอเคเนาะนอหมอฮะนอชั่วฮะมันต้องมันไอ้หมูตัวเก่งหรอหมูตัวกินถ้ามันไปเลยหมูฉาบปุ๊บไปอู้อะไรอ่ะไอ้รุ่นเป็นโฮจานี้ณัฐพงษ์เก่งมากลูกหล่อมากเลยว่าแต่พี่ว่าแต่อย่าใช่ใช่นี่คือเคสบาเลตซินโดรมที่ไม่มีอาการตอนนี้ดีขึ้นครับ ตอนนี้ให้น้องยืนขึ้นโอ้โหเก่งมากเลยน้องค่อยๆค่อยๆจับนะลูกอ่าไม่ไม่ถูกแทนได้จากในฮอกกอน <laughs> เออเออเออไอ้มาหมาไม่หมายจากฮอกจงแท้อืมไอ้ขึ้นเลยอย่าอย่าอ๋อโอเคดีขึ้นเยอะเลยเนาะฮัลโหลไอ้ไล่โลเก่งมากลูกไอ้เป็นน้ำหมอโลโอเคเก่งมากมาตั้งใจกินข้าวเนาะกินข้าวเยอะๆจะได้เก่งๆเนอะเดี๋ยวจะได้เดินได้เนาะครับผมอ่าสุดยอดนี่ให้ดูหน่อยสิเดินได้หรือยังอ๋อเริ่มเดินได้แล้วเก่งจังเลยอ่าค่อยๆเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เนาะดูสิเดินได้ไหมเริ่มเดินได้แล้วเออเออหัดหัดกายภาพบ่อยๆเนาะเก่งจังเลยเก่งมากลูกนั่นเดินได้แล้วโอเคณัฐพงษ์เดินไปที่เหยื่อเลยลูกเดินไปที่เหยื่อเดินได้ไหมไอ้หมูไล่เต้าหมูไล่เหรอเก่งมากพยายามยอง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 ว่าเดี๋ยวจะเดินได้แล้วโอเคบาเลนซินโดรมเริ่มเดินได้แล้วครับอ่าลองเดินสิกมุกีปอะไรล่ะโอ้ยตอนนี้เคสบาเลนซินโดรมเราเดินได้แล้วนะครับนี่ณัฐพงศ์ก็ณัฐพงศ์กินยาหมดแล้วยังครับกินยาหมดแล้วเนาะยังไม่หมดใช่ไหมโอ้ณัฐพงศ์เดินได้แล้ว นัทพงศ์ก็จะหมูเกะแล้วฉันปะโตก็จะหมูเกะเล่นแต่แต่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวหมูเกะไล่ไปอ่ะตัวเกะไล่ไปอ่ะโอ้ยนัทพงศ์ดีใจไหมที่เดินได้แล้ว ดีใจไหมครับ ก็ไปยงเสียยงซ่าเหรอ นัทพงศ์ก็ลองนัทพงศ์ตกกีนะพูดต่อได้อยู่ใส่ตุ๊ปลาเท ไอ้ไอ้ตกกีเนาะจากการหลุดอยู่ใส่อยู่ถ่ายวิดีโอใช้ไอ้หมูปตกกีเออโอเคสบาริซินโดรมของเราตอนนี้เดินได้แล้วนะครับ โอเคตาโลไอ้ดูตานาโลไอ้ลูนาโลโอเค นี่เดินได้แล้วครับ โอเคขอบคุณครับณัฐพงศ์ดีใจไหมเดินได้แล้ว ดีใจเนาะโอเค ขอบคุณครับ